ครับวันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับมาขายมันนะครับพ่วงที่3นี่ มาขี้โม้ให้ฟังพ่วงที่3นะฮะ พ่วงที่3นี่ได้แป้งน้อยหน่อยครับ 23.5% นะฮะดูนะครับ แต่ว่า นี่ฮะแป้ง เห็นไหมเนาะกล้องไม่ชัดนะครับสังเกตดีๆนะครับนี่ครับ 23.5% นะครับ ก็ขายได้นะครับ ที่กิโลกรัมละ4 บาท 78 สตางค์นะครับ รถนี้ก็ได้ประมาณ 138,094 บาทนะครับ ไม่ประมาณนะครับตัวเลขมาแล้วนะไปขี้โม้ให้ฟังครับ ก็ยังไม่หมดนะครับน่าจะเหลืออีกสักตู้หนึ่งทำประมาณ 23 24 ไร่ก็ได้ประมาณ100 ตัน นะก็ตก ไร่ละ 3-4 ตันประมาณ4 ตันนะฮะ ก็ได้แล้ว3พ่วงก็ตก เท่าไหร่3 3 9 400,000 500,000 บาทนะครับ
อืมก็ได้
หักค่าใช้จ่ายเอ้ย400,000 บาทดิ400,000 บาท3พ่วง400,000หักค่าใช้จ่ายค่าขุดค่าอะไรเหลือประมาณ300,000นะฮะ
อืม อืม
คือง่ายเลยผมเหลือพ่วงละแสน นะฮะวันนี้ก็พานะครับนี่ครับแม่มานะครับไม่รู้มาทำไมนะฮะเดี๋ยวลงครับ มานั่งรอในรถครับกับป้านะฮะ
ขี้เกียจเดินไปมันปวดขา
ก็เลย อ๋อขี้เกียจเดินไปนะครับปวดขาก็เลย เดี๋ยวจะไป แวะขอพร องค์พญานาคหน่อยนะครับไหนๆก็จะมาไอ้ที่นี่มันอยู่จังหวัดอะไรนะชัยภูมิขึ้นกับจังหวัดชัยภูมิ นะฮะ ก็หวานไปนะครับทำมันนะครับ แต่ไม่มันเลยเหนื่อยมากนะฮะเดี๋ยวจะลาออกแล้วนะครับ ไปวิจัยฝุ่นนะครับคือนอนให้ฝุ่นเกาะเล่น นะฮะ ใครที่ทำมันก็ถามว่าตกเฉลี่ยได้เท่าไหร่นะครับ
มัน เด็ด
ผมคิดคร่าวๆแล้วเราจะได้ประมาณสัก 15,000 16,000ต่อไร่อ่ะง่ายๆเลย นะฮะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอ้อยเนี่ยอ้อยมันลงทุนทั้งหมดเลย
อันนี้เขาจะเขียนไปไหนเนี่ยมันรถเอา
ประมาณ
แสนกว่า
ลงอ้อย ขาวมัน
ถ้าเกิดเทียบกับอ้อยเนี่ยก็ประมาณอ้อยนี่ลงทุนเยอะนะฮะตกไร่ละ 7,500 ใช่ครับใช่ครับปี๊ดไร่เท่าไหร่อ้อยอ่ะถ้าเกิดเราปลูกอ่ะ ฮัลโหล
ถามนัดเลย
ไร่เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ไร่ละ 7,500 นะครับไม่รวมค่าหยดน้ำนะครับเห็นไหม10 ไร่ก็ 75,000 บวกค่าหยดน้ำ1เที่ยวนะ1เที่ยวต่อ
อืม
1,000 นะครับไร่ละพันก็ 10,000 ก็เป็น 85,000 นะครับต่อ10 ไร่นะฮะ หยดประมาณ2เที่ยวก็ 95,000 ตีซะ10 ไร่100,000นะฮะลงทุน ขายอ้อยอย่างหรูๆเลยปีเรียกกันเท่าไหร่ปี
170,000 170,000
ได้170,000นะครับหักไปแล้ว100,000คิดดูเราจะเหลือ10 ไร่เราจะเหลือแค่ 70,000 ส่วนมันนะฮะ คิดคร่าวๆเลยเราทำกันเองอะไรกันเองนะฮะ เราต้องเหลือเน็ตๆเลยไร่ละหมื่นเราต้องเหลือใช่ไหมเราต้องเหลือ100,000สรุปพอๆกัน ทำมันเหนื่อยมาก นะฮะ
เหนื่อยจริงๆโอ้โห
โอ้โหเหนื่อยจริงๆเหนื่อยมากจริงๆนะฮะแต่ว่ามันก็อาจจะเหลือเยอะกว่านะครับเพราะว่าค่าไถค่าแปรค่าปลูกก็
เหนื่อย
ประมาณ 30,000
โสมไม่ขึ้นไม่ลุกไม่ลื้อเลย
30,000นะฮะ ผมเคยทำคลิปไว้อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะฮะ
ทำมันแม่โสมเลย
30,000 กว่าบาท
อืม
เราก็ได้ประมาณ
ดูป้าเนี่ยบอกโอ้โหลุกไม่ขึ้นเลย โสม
ไร่ละ 16,000 คูณ 10 ไร่ก็ 160,000 หักไป 30,000 กว่าบาท 40,000
ก็เพราะทำมันนี่แล้วไปฉีดยามันเนี่ยลมอะ
ก็สรุปก็เฉลี่ยพอๆกันครับ มันกับอ้อยเนี่ย
เราไม่ได้ฉีดยาลมเราทำอันโน้นทำอันนี้เนี่ยโสม
นะฮะ อย่ามาฟังนะครับเกษตรกรทำมันกับทำอ้อยบ่นให้ฟังสักพักนะครับเชิญครับผมเป็นไงครับทำมันทำปะหลังเป็นยังไงครับ
เหนื่อยโอ้ย